ผมนี่แหละจะเป็นคนเปิดโปงเรื่องราวทั้งหมดเอง เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
เพราะฝุ่นที่เกิดจากการทำเหมืองมีสาเหตุมาจากการเจาะ การระเบิดหน้าดิน การขนย้าย และการโม่ เพื่อลดผลกระทบต่อชุมชนที่อาศัยอยู่รอบๆ โดยม่านน้ำที่สร้างขึ้นมานี้จะช่วยลดปริมาณของฝุ่นให้ออกไปได้น้อยที่สุด นอกจากนี้ยังมีการติดตามตรวจสอบปริมาณของฝุ่นในบริเวณเหมืองและรอบๆเหมือง โดยมีสถานีตรวจวัดในชุมชนมากถึง 16 สถานี พ่อหนุ่มขึ้นมาเร็ว
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็พ่อหนุ่มไปเดินอยู่บนเขตที่เขาระเบิดถ่านหิน ลุงเลยเรียกพ่อหนุ่มมาที่นี่ไงเล่า
ผมเพิ่งมาใหม่ ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ แล้วการระเบิดเหมืองทำให้เกิดเสียงดัง แบบนี้ไม่รบกวนชุมชนรอบๆหรอครับ
ก็ที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงรถขุด รถบรรทุก เครื่องจักร เหล่านี้ต่างมีวงจรลดเสียงสัญญาณติดไว้ เพื่อลดความเข้มของเสียงลงไงล่ะ และตรงโน้นน่ะที่มันคันดินกับต้นไม้น่ะนั่นก็ช่วยในการกั้นเสียงเช่นเดียวกัน และการฉีดน้ำเนี่ยยังช่วยในการดับไฟถ่านหินที่เกิดการลุกไหม้ไม่สมบูรณ์ด้วยนะ
แล้วการสั่นสะเทือนจากการระเบิดเมื่อกี้ล่ะลุง
อ๋อ อันนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะเราใช้ระเบิดดินในการหน่วงเวลาการระเบิดทำให้เกิดการระเบิดเป็นทอดๆและเสียงดังจากการระเบิดเนี่ยมันจะน้อยลง
ลุงไม่
เป็นไรพ่อหนุ่ม
ทำไมหน้าลุงไม่เป็นอะไรทั้งที่น้ำจากการทำเหมืองเป็นกรดไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ นั่นน่ะเหมือนในความโชคดีของเหมืองแม่เมาะที่ดินเนี่ยมีค่า pH เป็นกลางถึงด่างเล็กน้อยและเมื่อน้ำที่เกิดจากการผลิตที่มีสภาพเป็นกรดมารวมกันจึงทำให้มีค่า pH เป็นกลางถึงด่างเล็กน้อยและเราเนี่ยเลยใช้ผักตบชวาในการบำบัดน้ำซึ่งน้ำที่ผ่านกระบวนการเหล่านี้จะถูกนำกลับมาใช้ในการทำม่านน้ำ นำมาฉีดพ่นฝุ่นและดับกลิ่นถ่านหินที่ยังไม่ดับน้ำที่ผ่านกระบวนการเนี้ยยังสามารถนำมาใช้เลี้ยงปลาได้ด้วยนะ และนั่นดูนั่นสิสวนที่สวยงามนั่นเป็นสวนเทิดพระเกียรติเฉลิมพระชนมายุ 84 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นน่ะก็เป็นผลิตผลแต่การปรับปรุงฟื้นฟูจากเมืองของเราโดยนำดินที่ได้จากการขุดมาถมพื้นที่ที่เหลือเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ยังไม่หมดนะเรายังมีทุ่งบัวตองและลานสไลเดอร์ที่สามารถช่วยสร้างรอยยิ้มและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นของเมืองแห่งนี้ เฮ้ยแต่นะคงไม่มีใครเข้าใจพวกเราหรอก ลงข่าวก็ว่าเมืองไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ลุงเสียใจเสียใจ
ผมนี่แหละจะทำให้ทุกคนกระจ่างในเรื่องนี้เอง เอ้าลุงหายไปไหนล่ะ